สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีผู้ปกครองด้วยนะคะ วันนี้ครูสองจะมาพบกับเด็กๆในหน่วยที่ชื่อว่า หน่วยฤดูหรรษาค่ะ ฤดูหรรษามีกี่ฤดู เป็นฤดูอะไรบ้าง เราไปลองดูกันเลยนะคะ ก่อนอื่นคุณครูมีการ์ตูนมาให้เด็กๆลองชม แล้วเด็กๆลองดูนะคะว่าในการ์ตูนนี้คือฤดูอะไร ไปชมกันเลยค่ะ
Rain, rain, go away, come again another day. Peppa wants to play. Rain, rain, go away.
Hooray!
Rain, rain, go away, come again another day. George wants to play. Rain, rain, go away. Rain, rain, go away, come again another day. Daddy wants to play. Rain, rain, go away. Rain, rain, go away, come again another day. Mommy wants to play. Rain, rain, go away. Rain, rain, go away, come again another day. Everyone wants to play. Rain, rain, go away.
จบแล้วใช่ไหมคะ การ์ตูนนี้เป็นการ์ตูนเกี่ยวกับฤดูอะไรบ้าง เด็กๆพอจะทราบไหมคะ ถ้าอย่างนั้นเราไปดูกันเลยนะคะว่าในประเทศไทยของเรามีกี่ฤดูและฤดูอะไรบ้าง ฤดูแรกนะคะ เรียกว่าฤดูฝน ฤดูฝนภาษาอังกฤษเราเรียกว่า rainy season rainy ก็แปลว่าฝนตกนะคะ ส่วน season แปลว่าฤดู ฤดูเนี่ยก็คือสภาพอากาศที่มีความแตกต่างกันในแต่ละช่วงเวลา เด็กๆรู้จักฤดูฝนกันไหมคะ ฤดูฝนก็คือฤดูที่มีฝนตกบ่อยมากๆ ซึ่งช่วงนี้ก็อาจจะยังเป็นฤดูฝนอยู่ แต่ก็ใกล้จะเปลี่ยนเป็นฤดูหนาวแล้ว ในฤดูฝนเนี่ยอาจจะมีน้ำท่วมในบางพื้นที่นะคะ และก็เด็กๆอาจจะไม่สบายได้ง่าย ถ้าเด็กๆโดนฝนแล้วไม่รีบอาบน้ำเช็ดตัวให้เรียบร้อย แต่ฤดูฝนก็มีประโยชน์สำหรับชาวเกษตรกร ทำให้เขามีฝนแทนการรดน้ำอย่างชุ่มฉ่ำสม่ำเสมอ เด็กๆลองดูกันนะคะว่าถ้าเราไปเจอฤดูฝน เราจะต้องแต่งกายอย่างไรบ้าง ก่อนอื่นเราก็จะต้องพกร่ม หมวก รองเท้ายางกันน้ำหรือรองเท้าบูทนะคะ หรือไม่ก็เสื้อกันฝนติดกระเป๋าไป เพราะเราไม่สามารถทราบเลยว่าวันนี้เราจะเจอฝนตกหรือเปล่า ในช่วงฤดูฝน ทวนกันอีกครั้งนะคะ ฤดูฝน rainy season ต่อไป ฤดูหนาว ต่อจากฤดูฝนก็เป็นฤดูหนาว แต่ในภาพนี้อาจจะไม่หนาวเท่าที่เมืองไทยนะคะ เพราะว่าเมืองไทยไม่มีหิมะตกค่ะ แต่บางที่อย่างเช่นจังหวัดในภาคเหนือนะคะ ก็อาจจะมีอากาศหนาวมากๆ อากาศหนาวเด็กๆก็ต้องสวมใส่เสื้อผ้าที่อบอุ่น ไม่งั้นก็จะไม่สบายเอาได้ง่ายๆนะคะ ในฤดูหนาวเนี่ยอาจจะมีพืชผักผลไม้บางประเภทที่ชอบอากาศหนาวทำให้พืชผักนั้นงอกงามมากกว่าในฤดูอื่นๆ อย่างเช่นผลไม้เมืองหนาว สตรอเบอรี่ เด็กๆรู้จักสตรอเบอรี่ไหมคะ ฤดูหนาวภาษาอังกฤษเราเรียกว่า winter winter เด็กๆลองพูดตามนะคะ winter ต่อไป ฤดูร้อน ฤดูร้อนก็จะมีอากาศร้อนตลอด แต่ส่วนใหญ่ประเทศไทยเราก็มีฤดูร้อนเป็นหลักอยู่แล้วนะคะ ฤดูร้อนเด็กๆสามารถใส่เสื้อผ้าที่โปร่งเบาสบายเพื่อให้อากาศระบายได้ไม่อับชื้นนะคะ แล้วอากาศของฤดูร้อนเนี่ยเหมาะแก่การตากเสื้อผ้า เหมาะแก่การถนอมอาหารอย่างเช่นเอาปลาเค็มไปตาก เอาหมูแดดเดียวไปตาก เด็กๆทราบประโยชน์ของฤดูร้อนกันแล้วมาดูคำศัพท์ภาษาอังกฤษคำว่าฤดูร้อนนะคะ คำว่า summer summer เด็กๆรู้จักฤดูร้อนกันมากพอหรือยัง ถ้ายังไม่มากพอไปดูคำคล้องจองที่คุณครูให้เด็กๆลองท่องกันดูนะคะ ฤดูฝนเริ่มเดือนพฤษภา ฤดูหนาวราวเดือนพฤศจิกา ฤดูร้อนเริ่มราวเดือนมีนา สามฤดูเวียนกันในรอบปี ท่องกันได้ไหมคะ ฤดูฝนเนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่เดือนพฤษภา ส่วนฤดูหนาวก็ราวๆเดือนพฤศจิกายนก็เป็นเดือนนี้ที่เรากำลังจะเริ่มฤดูหนาวกันแล้วนะคะ ส่วนฤดูร้อนก็จะเป็นเดือนมีนาคมในช่วงที่เราปิดเทอมใหญ่ ครบทั้ง 3 ฤดูแล้ว คราวนี้เด็กๆไปลองดูแบบฝึกหัดที่คุณครูเอามาฝากกันนะคะ ให้นักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัด ลองดูนะคะ แต่ละภาพเนี่ยจะมีการแต่งกายที่เข้ากับฤดูต่างๆ ดูสัญลักษณ์นะคะ รูปก้อนเมฆที่มีฝนตกก็คือสัญลักษณ์ของฤดูฝน รูปพระอาทิตย์คือสัญลักษณ์ของฤดูร้อน ส่วนรูปที่เป็น3ขีดก็คือเป็นรูปของลมนะคะ เป็นฤดูหนาว ให้เด็กๆเนี่ยวงกลมล้อมรอบสัญลักษณ์ที่สัมพันธ์กับภาพแต่ละภาพ แล้วเด็กๆส่งมาให้คุณครูตรวจด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในหน่วยหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ